นี่ครับคุณนายครับ
ค่ะค่ะนายยังไงเนาะ
อ่า อ่าอย่างนี้
เราจะทำยังไงกันดีต่อไป
คืออย่างนี้ผมผมผมเห็นแล้วว่า เรื่องนี้เนี่ยนะ จะต้อง อ่าล้างคราบ อ่ามัวหมองเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นกับ อธิบดี
อืม
นะ
หนูก็กังวลตรงนี้เหมือนกันล่ะค่ะเพราะว่าการมีเรื่องนะมันปวดหัวค่ะการ
เพราะเรื่องนี้เนี่ย ปวดหัวปวดหัวปวดหัวผิดถูกเนี่ย
มีงานทำเยอะแยะ
อ่าผิดถูกผิดถูกเนี่ยมันใช่มันมันมันก็สาระนั่นแหละแต่มันกว่าจะสู้กว่าจะนั่นมันมันมันไปไกลแล้วก็เมื่อกี้ก็คุยกับน้องเขาแล้วน้องคุยกับไอ้แล้วคุยกับอธิบดีในห้องส่วนตัวนะ
อืม
อ่าเขาบอกว่าอ่า พี่เจ๋งจัดการให้ผมหน่อย ผมก็รีบโทรทำการบ้านทันทีรีบกลับโทรกลับไปฝั่งนู้นนะนะ
อืม
เขาอะยินดีดูแลตามเหตุตามผลตามสมควรถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่
ถ้าเป็นไม่ไหวหรอกสองกิโลหนูก็ตายดิพี่หนูไม่ได้ทำอย่างเขาเออ
อ่า เออใช่ไหม อ่าผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้เขาบอกมาแล้วว่าสองไม่ไหวก็ก็ดูแล เขาบอกอย่างนี้ผมบอกว่าเฮ้ยมึงเอาอย่างนี้ดีกว่าว่ะ ผมพูดกับพวกนี้นะ เออจบจบไปมันจะได้ มันจะได้เป็นพวกเป็นพ้องกันเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วกูก็ผมก็บากหน้ามาคุยกับน้องเขาเนี่ยกับกับทิพดีเนี่ยแล้วก็มีคุณนายนั่งอยู่ด้วยกูก็เห็นแววตาหน้าตาแล้วแล้วก็เขาเป็นนักสู้คู่กับกูมาเนี่ย แล้วกูจะทำเขาไม่ลงหรอกมึงจะไปทำเลยเอางี้เป็นพวกเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็ดูแลกันไปแล้วกันเขาบอกได้พี่แล้วแต่พี่เจ๋งแล้วกันทั้งนั้นกันผมก็บอกว่าเอาไปพวกมึงอะ เอาไปแบ่งกันแล้วกันทั้งหนึ่งจุดห้ากันแล้วกันแล้วก็ไปเที่ยวก่อนปีใหม่กันจะได้ไปเที่ยวแล้วก็ปิดเรื่องได้จบแล้วก็อย่าไปยุ่ง
ถ้าเราจ่ายไปแล้วเขาก็จะไม่เอามาร้องใหม่หรอกค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีผมไอ้ผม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 รับผิดชอบเอง
เราไม่ผิดนะสิคะพี่แล้ว
อันนี้แหละแหละ
มันเยอะไป มันเยอะไปพี่
เชื่อผมเถอะเอาเอาประมาณนี้แหละมันจะได้จบเรื่องนะเพราะข้อมูลมันมาจากทีมหลังบ้าน ประการที่เอ่อมันทีมหลังบ้านเนี่ยต้องเคลียร์กันหนักเพราะมีเยอะ
เหรอ
ไอ้ทีมหลังบ้านอ่ะเออมันทีมหลัง
ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
เออทีมหลังบ้าน
หนูว่ารู้พอคร่าวๆมานะคะว่ามันมีหลังบ้านมันมีคน ดัน
ใช่ตัวสสสสลาเนี่ยมันไม่มีปัญญาหรอกเขาขายหน้าขายขายโปรไฟล์ในการในการไปร้องแต่ว่าไอ้ตัวเซิร์ฟเนี่ยตัวเซิร์ฟข้อมูลเนี่ยสำคัญ
อืม อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเออผมก็จะปิดอ่าขอขอร้องพี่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 ร้องสลา
เขาเขาเขาจะสกัดเราเพราะเขากลัวเราวันข้างหน้าผลงานเรามันโดดเด่น
ได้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 จบแค่จบจบ
ผลงานเรามันโดดเด่นแล้วก็
ถูกต้อง
หนูหนูก็พอมองรู้แหละว่าเขาคงคิดว่าเราจะไปไกลกว่านี้กว่าตำแหน่งที่มีอยู่
อ่าถูกต้อง เพราะฉะนั้นรักษาตำแหน่งไว้เขาให้รักษารักษาบุคลิกไว้ให้ดีกว่าดีกว่าเที่ยวผมว่าแต่ถ้าเรื่องเขากรรมการผมอยู่คณะไหนผมอยู่แล้วผมทุบขี้แตกเลยนะใครร้องโดนร้องเรียนมาเดี๋ยว
อืมอืมอืม
เดี๋ยวประสานน้องตูนนะ
ค่ะ
ว่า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 เอาไปดับดับไปยังไงทำไปยังไงเมื่อไหร่วันไหนก็วอเวลานอน เออแต่ว่าขอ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 ก่อนปีใหม่จะได้จบจบไป
อืม เอ่อพี่คะแล้วแล้วแบบเนี้ย เอ่อเจ้านาย เจ้านายเขาว่ายังไงบ้างคะ
เอ่อเจ้านายไหนหมายถึงผู้กองใช่ไหม
ใช่เจ้านายธรรมนัสอะค่ะ
เอาเอาเจ้านายเขาว่า อ่าเอาตามที่พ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 ี่สสลาว่าให้จบจบไปเสีย มันจะได้ไม่มีเรื่องมัวหมองฉันก็พูดแล้วตั้งมาว่าเอาตามนั้นนะไอ้มันจบจบไปเจ๋งช่วยหน่อย อืมแกบอก
อืม
เออ
แล้วเรื่องเรื่องเนี้ยท่านท่านรู้ด้วยเหรอคะ
ก็ ทำไมจะไม่รู้ล่ะ
อืม
ระดับระดับระดับผู้กองมีหรือจะไม่รู้
อืม
ขณะผมพูดผมพูดปั๊บเนี่ยเขาก็จังถามเลยแล้วสเออผู้กองก็ถามว่าแล้วสสสสสสสลาเนี่ยเขาต้องการยังไงอะพี่ อ่า
เขาเขารู้ได้วยเหรอคะว่าสสลาเป็นพี่ศรีสุวรรณ
รู้ดิ อ่าเขาบอกว่าแล้วพี่เจ๋งถามหน่อยที่ว่าศรีสุวรรณเขาจะเอายังไง เขาบอกว่าเดี๋ยวผมไปถามให้ อ่าผมไปถามให้ใช่ไหม
อืม
อ่าผมไปถามเสร็จสับเรียบร้อยเขาก็บอกว่าที่สาม เขาขอสาม ใช่ไหมอ่าผมก็มาแจ้งผู้กองอ่าเมื่อวันอังคารว่าเขาเขาขอเขาขอสามนะทีนี้ผู้กองบอกไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าไปไปว่ากันเอาเองไปจัดการให้เรียบร้อยก็แล้วกันผมผมก็รับไปอย่างเงี้ยทีนี้ก็
อืม
เมื่อกี้เนี่ยผมก็โทรเคลียร์
อย่างนี้ อย่างน้องน้องตูนเนี่ยเขาเขาเชื่อใจได้แค่ไหนคะพี่
ก็เลี้ยงเจ๋งเนี่ยเชื่อใจได้แค่ไหนก็ไม่รู้ดิ
เขาเป็นผัวเมียกันใช่ไหมคะ
อ่าใช่
เขาเป็นผัวเมียกันใช่ไหมคะ
อ่าใช่
เขาเป็นผัวเมียกันใช่ไหมคะ
อ่าใช่
ครับสวัสดีงามๆแล้วก็ไหว้ สวยๆ แทบตักทุกท่านเหมือนอย่างเช่นเคยก็แล้วกันนะครับผม อี พี นี้ หมอกจะพูดถึง เจ๋ง ดอกจิกที่ตอนนี้กลายพันธุ์ดันมาเป็นเจ๋งดอกทอง แล้วคาดว่าบักเจ๋งดอกทองตัวนี้เนี่ยจะยังคงไม่หยุดวิวัฒนาการเพียงเท่านี้คุณอาจจะกลายพันธุ์ขึ้นมาอีกขั้นเป็นเจ๋งดอกงิ้ว เรียกได้ว่า X-Men มนุษย์กลายพันธุ์ของต่างประเทศเนี่ยต้องชิดซ้ายไปเมื่อได้เจอมนุษย์กลายพันธุ์ของเมืองไทยอย่างบักเจ๋งดอกทองตัวนี้ หลายๆท่านก็คงจะรู้ดีหลายๆคนก็อาจจะยังไม่ทราบว่า ภรรยา สุดที่รักของบักเจ๋งตัวนี้ก็คือป้าแอนกรุณา มอริสซึ่งทั้งคู่ก็อยู่กินกันมาอย่างนมนานร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมากระทั่งในวันที่บักเจ๋งเนี่ย โดนคดีต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำในวันที่มันยังคงเป็นแกนนำคุณจำได้ไหม ก็มีแต่ป้า แอนกรุณามอริสคนนี้แหละที่เป็นห่วงเป็นใยอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ หาตังมาเพื่อที่จะช่วยประกันผัวที่รักของตัวเองไม่ต้องให้อยู่ในเรือนจำ แต่ มันช่างน่าขำ ในวันที่บอกเจ๋งเนี่ยออกมาจากเรือนจำมันเสือกกลายพันธุ์ นะตามลูกพี่ของมันอย่าง จตุพรพรหมพันธ์ ตอนเป็น ประธานนปชเนี่ยก็เป็นพรหมพันธ์แต่พอหลังๆมาเนี่ยเสือกกลายพันธุ์เป็นหลายพัน เพราะมันดันไปจับไม้จับมือร่วมไม้ร่วมมือกอดคอจูบปากแล้วก็เลียดาก กันกับทนายนกเขาซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำพันธมิตร พวกคุณก็คงจะรู้อยู่แก่ใจถึง ความเลวและยำตำบอนของไอ้พวกเดรัจฉานกลุ่มพันธมิตรนี้ดีใช่ปะแต่ จตุพรหลายพัน มันไม่ใส่ใจถึงความรู้สึกของมวลชน มันไม่นึกถึงว่า มวลชนที่เขา รักเคารพแล้วก็นับถือมันเนี่ยจะรู้สึกยังไง มันไม่ใส่ใจมันกลับไปจูบปากจูบคอแล้วก็เลียดาก กันกับทนายนกเขาเพื่อให้ตัวมันเนี่ยได้มีชีวิตที่ดีแล้วก็อยู่ดีกินดีมาจนถึงทุกวันนี้ ส่วนบักเจ๋งดอกทองตัวนี้ก็ตามก้นลูกพี่ไปตอนที่ จตุพรหลายพันเนี่ย เป็นที่ปรึกษาหาเสียงช่วยพรรคเพื่อชาติ มันก็ทำให้ บักเจ๋งตัวนี้ได้เจอกันกับ หนึ่ง ในผู้ต้องหาที่ร่วมเดอะแก๊งบักทิศสีอย่าง การ์ตูนพิมณัฏฐา
จีบได้เปล่า จีบได้นะคะ ถ้าคุยกันรู้เรื่องนะคะทุกคน จีบได้นะคะ จีบได้จ้า จีบได้จ้า ใครอยากลองคุย
ผมดูภาพรวมของพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งอุดมสมบูรณ์และเต็มไปด้วยนักการเมืองที่มีคุณภาพซึ่งมีความเป็นประชาธิปไตยพอสมควรเราต้องเอาพลเอกประยุทธ์ตัวแคนดิเดตนายกตั้งไว้ก่อนเราไม่ต้องพูดถึงภาพนั้นเพราะว่ามันมีทั้งคนชอบและไม่ชอบ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเอาตัวพลเอกประยุทธ์ ตั้งไว้นอก และมาดูที่พรรครวมไทยสร้างชาติ น่าจะทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนมากกว่าผมก็เลย ตัดสินใจมาทำงานร่วมและที่สำคัญที่สุดคนเรามันต้องหาที่ยืนที่อบอุ่นที่ปลอดภัยและที่มั่นคงไอ้สู้เพื่อเขาเราติดคุกเนี่ยผมว่าผมน่าจะพอแล้วเพราะตลอดเวลาเนี่ยติดคุกสี่ห้ารอบมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับผมและครอบครัวผมเลยผม ไม่ได้เอา อุดมการณ์มาเป็นเครื่องพัฒนาการตัวเองเพราะว่าการเอาอุดมการณ์มาพัฒนาการตัวเองขยับไปไหนไม่ได้เลยทรยศอุดมการณ์เปลี่ยนกินกล้วยซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นการกล่าวหากันไม่ใช่ว่าพออย่างนี้แล้วไปไหนไม่ได้ต้องจงรักภักดีต่อพรรคการเมืองฝั่งนี้อยู่ตลอดเวลาใช่หรือไม่ผมว่าไม่ใช่นะครับคนเรามีอุดมการณ์แต่ไม่ใช่อุดมการณ์เป็นเครื่องพัฒนาการตัวเองและขยับขยายไปไหนไม่ได้ทุกอย่างทำได้หมดขยับขยายได้หมดและไปได้ทุกทิศทุกที่ที่มีประโยชน์ต่อประชาชนและต่อตัวเราด้วยไม่ใช่ว่าเดินหน้าบ้าอย่างเดียวเลยโดยที่ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเดือดร้อนลูกเมียอยู่ข้างหลังเดือดร้อนอย่างไรใช่ไหมทุกอย่างมันขยับได้ดังนั้นฝากไปยังบริษัททัวร์ทั้งหลายนี่นะครับ ที่จะมาจอดที่หน้าบ้านผมเนี่ย ว่าเปลี่ยนสีเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางเปลี่ยนอุดมการณ์ผมมีอุดมการณ์เหมือนเดิมแต่ผมไม่เอาอุดมการณ์มาพันธนาการตัวเองตรงไหนพรรคการเมืองไหนที่มีประโยชน์ทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้ผมจงอยู่ตรงนั้นช่วยกันเสริมสร้างให้ประชาธิปไตยเดินหน้าไปข้างหน้า
แล้วคุณรู้ไหมว่าดีกรีของ การ์ตูนเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าเธอ จบป.โททั้งด้านการเมืองโดยตรงแล้วก็ มาสมัครเป็นสมาชิกเพื่อชาติมันก็ทำให้ได้รู้จักกันกับบักเจ๋งดอกทองด้วยความที่เธอเนี่ยเป็นคนสวยน่ารักแล้วก็สดใสมันช่างต้องตาต้องใจบักเจ๋งเสียนี่ก็ไร ถึงขั้นทำให้ลืมภรรยาสุดที่รักที่เคยร่วมทุกข์ร่วมยากกันมา แล้วก็มา สนิทสนมกันกับการ์ตูนพิมณัฏฐาคนนี้อยู่ภายในพรรคเพื่อชาติ ทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนร่วมงานอยู่ต่อหน้าผู้คนก็เป็นพี่น้อง ช่วยกันหาเสียงกันธรรมดาแต่พออยู่ในที่ลับตา สองต่อสองก็เป็นพี่เจ๋งคะพี่เจ๋งขา น้องการ์ตูนคะน้องการ์ตูนขา หนักเข้าก็ถึง กันกับทั้งคู่เนี่ยงะคา จนกระทั่งบักเจ๋งดอกทองตัวนี้ก็ย้ายค่าย จากเพื่อชาติ มารวมไทยสร้างชาติจนกระทั่งในวันนี้ ที่ทั้งคู่เนี่ยโดนคดีขึ้นมามันก็ทำให้พวกเราได้รู้กันว่าแท้จริงแล้ว ทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพื่อนร่วมงานกันธรรมดาแต่ว่ามันเป็นคู่ขา ตามที่บักทิศศรีเนี่ยได้พูดจากันกับป้าติ๋ม อ่า ป้าติ๋มถามว่าแล้วการ์ตูนเนี่ยน้องการ์ตูนเนี่ยเชื่อใจได้ขนาดไหน บักทิศศรีก็หัวเราะขึ้นมาในทันใด <laughs> อ๋อเมียของไอ้เจ๋งเหรอ เต็มสองรูหูกูเลย ไม่รู้ว่ามันเชื่อใจได้ขนาดไหน นะ ป้าติ๋มแกก็ยังถามต่อไปอีก อ๋อ ทั้งคู่นี่เป็นผัวเมียกันใช่ไหมบักทิศศรีก็ตอบทันใดเออ เห็นไหมว่า จากเจ๋งดอกจิก กลายพันธุ์วิวัฒนาการมาเป็นเจ๋งดอกทองเท่านั้นยังไม่พอยังสร้างความระยำแล้วก็วิวัฒนาการกลายพันธุ์มาเป็นเจ๋งดอกงิ้วในวันนี้ บักเจ๋งพอมันย้ายค่ายจากเพื่อชาติมาอยู่รวมไทยสร้างชาติคุณรู้ไหมว่ามันควบตำแหน่งอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นคณะทำงานของบักลุงตุ๋ยพีรพันธ์ซึ่งบักตัวนี้ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นแกนนำนกหวีดแล้วก็ปิดประเทศมาแล้วแต่ คนอย่างบักเจ๋งไม่ใส่ใจยังไงขอให้ได้เลียแข้งเลียขาเลียหน้าแล้วก็เลียส้นตีนเพื่อตำแหน่งเป็นพอ ต่อมา บักเจ๋งตัวนี้ยังนั่งตำแหน่งที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการกิจการศาลแล้วก็องค์กรอิสระเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจทำไมมันถึงหน้าใหญ่แล้วก็กล้าอ้าง คนที่มีตำแหน่งสูงขึ้นไปอย่างผู้กองตุ๋ย ซึ่งคนละตุ๋ยกับตุ๋ยเมื่อกี้ ตุยเมื่อกี้เนี่ยตุยนกหวีดส่วนตุยนี้คือตุยแป้งมัน ก็คือธรรมานัส บักเจ๋งตัวนี้กล้าอ้างอย่างเต็มปากเต็มคำเท่านั้นยังไม่พอคุณตำแหน่งต่อมาที่มานั่งก็คือคณะทำงานสื่อสารแล้วก็ประชาสัมพันธ์ของกระทรวงพลังงานแต่ละตำแหน่งคงไม่ต้องบอกนะคุณว่า เงินประจำตำแหน่งมาจากไหนถ้าไม่ใช่มาจากภาษีของพวกเราของท่านท่านทุกๆคนในขณะที่มัน กินดีอยู่ดีมีหลายตำแหน่งแล้วก็มีเงินเปสาว จนกระทั่งลืมตัวเป็นวัวลืมตีนลืมกระทั่งภรรยาที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันภรรยาที่เคยห่วงใยในวันที่มันเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนจำเพราะฉะนั้นหมอกถึงเรียกมันว่าเจ๋งดอกงิ้วเพราะในวันข้างหน้าที่มันจะลงอเวจีไปยังไงมันก็ต้องได้ปีนต้นงิ้วอย่างแน่นอน ตอนเป็นแกนนำตอนมาอยู่พรรคเพื่อชาติก็โอดครวญอยู่ทุกวี่ทุกวันถึงความลำบนลำบากถึงความทุกข์ยากไหนต้องโดนคดีทุกวี่ทุกวันแต่พอเปลี่ยนค่าย ย้ายมาอยู่รวมไทยสร้างชาติกันมันก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยอยู่ดีกินดีแล้วที่สำคัญไม่มีใครที่จะออกมาชี้หน้าว่า ทั้งคู่เนี่ย เป็นคนที่ ชังบ้านชังเมืองต้องการจะล้มบ้านล้มเมืองเหมือนอย่างที่เคยเป็นแกนนำแล้วที่สำคัญ ทั้งคู่เนี่ยยังได้เจริญรอยตามคำสอนของพ่อมัน นะที่หลงลงลาย ซึ่งเป็นนักร้องที่รักแล้วก็เชิดชูสถาบันอย่างสุดขั้วหัวใจถึงกับแต่งเพลงให้ แล้วคุณรู้ไหมว่าเป็นเพลงอะไร เพลงชู้ ถึงรักครั้งนี้จะถูกประณามจากคนทั้งโลกก็ตาม แต่คงจะห้ามไม่ไหว ถึงแม้จะรู้เป็นชู้น้ำมันผิดไป ก็ช่างหัวมันปะไรใช้หนึ่งหนึ่งสองแม่งเลย นี่ก็คือ ความสัมพันธ์ของทั้งสองตัวใน เดอะแก๊ง บักทิดสีที่ตอนนี้ทั้งคู่ก็กำลังโดนคดีกันอยู่ ฮะบักเจ๋งดอกจิกที่กลายพันธุ์วิวัฒนาการมาเป็นเจ๋งดอกทองแล้วก็ กลายพันธุ์อีกขั้นมาเป็นเจ๋งดอกนิ้ว ก็ โดนขับโดนปลดออกจากพรรครวมไทยสร้างชาติในขณะที่การ์ตูนพิมณัฏฐานี่ก็โดนปลดโดนขับออกจากรวมไทยสร้างชาติเหมือนกัน เพราะฉะนั้น วันข้างหน้า จะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องติดตามกันต่อไปสำหรับ อี พี นี้หากว่ามีคำพูดใดที่ไม่เหมาะสมกราบขออภัยทุกท่านทุกคนไว้ณที่นี้อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีแล้ว ไว้เจอกัน อี พี หน้าขอกราบลา ทุกท่าน ไปอย่างสวัสดีครับ